อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมครับมาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom In นะครับทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้า 9:15 นะครับของวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับก็มาพบเจอกันเปิด SET Zooom in นะครับมาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนนี้แต่ละตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นมีอะไรก็เดี๋ยวไล่เรียงอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมกันในช่วงเช้าๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ ตลาดหุ้นอเมริกาก่อนนะครับว่าภาพความเคลื่อนไหวของเมื่อคืนนี้นะครับเป็นไปในลักษณะไหนอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆอเมริกานะครับ เมื่อคืนนี้ก็ยังพอจะบวกได้อยู่นะครับ NASDAQ ก็บวกขึ้นมา 0.59% S&P 500 บวก 0.25% ดาวโจนส์ก็บวก 0.39% หุ้นอเมริกาช่วงหลังๆก็ขึ้นขึ้นลงๆนะครับมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเป็นระยะระยะส่วนประเด็นที่พูดถึงนะครับก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมๆคือความคาดหวังเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับในการประชุมรอบสุดท้ายของปีและที่เหลือก็ตามตัวเลขเศรษฐกิจกันเป็นระยะระยะนะครับมีตัวไหนออกมาที่จะบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจอเมริกาเป็นยังไงที่จะบ่งชี้ว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยไหมเนี่ยนะครับตลาดก็จะผันผวนขึ้นขึ้นลงลง กันตามประเด็นเรื่องของเฟดเป็นหลักนะครับขณะที่ทางฝั่งของยุโรปเนี่ย เยอรมันนะครับคืนก่อนหน้าร่วงลงไปเยอะเมื่อคืนนี้ก็เลยฟื้นกลับมาได้สักครึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับติดลบครับลงไป 0.01 แล้วก็ 0.28% ตามลำดับ ข้ามมาที่เอเชียเช้าวันนี้นะครับหลายคนก็จับตามองโดยเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่เหมือนว่าจะเริ่มกลับมาคึกคักนะครับญี่ปุ่นช่วงที่ผ่านมาก็มีความกังวลกันหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องของเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นมาซึ่งก็ทำให้ ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับอาจจะจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยในระยะเวลาอันใกล้นี้ แต่เมื่อเช้าวันนี้นะครับก็มีข่าวบวกของทางฝั่งญี่ปุ่นคือเขามีการประกาศตัวเลข PMI ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อคือในส่วนของภาคการผลิตเนี่ยมันก็แผ่วๆซบเซาไปอันนี้ทุกคนก็ทราบมันก็เป็นแบบนี้กันทั่วโลกนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยที่เด่นมากในช่วง ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของภาคบริการนะครับ การท่องเที่ยวคนไทยนี่ก็นิยมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแต่หลายคนก็จับตามองครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของญี่ปุ่นกับจีนนะครับ นักท่องเที่ยวจะหายไปไหมนะครับนักท่องเที่ยวจีนที่ทุกวันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของคนที่เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าญี่ปุ่นเนี่ยจีนคืออันดับหนึ่งเลย ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวจีนหายไปจะกระทบกับภาคบริการของญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับแต่จนถึงล่าสุดเนี่ยตัวเลข PMI ภาคบริการของญี่ปุ่นก็ยังออกมาดูดีอยู่ตลาดหุ้นเขาก็เลยบวกขึ้นมาได้ 1.07% นะครับในช่วงเช้าวันนี้ก็ขยับขึ้นมาใกล้ๆ 50,000 จุดอีกรอบหนึ่งส่วนตลาดหุ้นจีนเองนะครับก็ยังแผ่วๆนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ถอยกลับไปนะครับเช้าวันนี้ติดลบไปนิดหน่อย 1.03% ส่วนฮ่องกงจะลงไปเยอะกว่าครับคือลงไป 0.66% นะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็พอจะยืนบวกได้นะครับถึงแม้ว่าระหว่างวันก็เขียวบ้างแดงบ้างนะครับเมื่อวานนี้ปิดบวกไปสักประมาณ1จุด เกาหลีใต้นี่เป็นตลาดที่โดดเด่นต่อเนื่องขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับเกาหลีใต้วันนี้บวกต่ออีก 1.24% ก็มีปัจจัยบวกเข้ามา อยู่เนืองๆนะครับอย่างล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้ผมก็รายงานไปแล้วการเจรจาการค้าการขายระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐก็ดูจะราบรื่นดีแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เกาหลีใต้จะได้ลดภาษีเพิ่มเติมอีกนะครับจากที่เคยคุยแล้วไปจบที่ตัวเลข 15% เนี่ยอาจจะได้ตัวเลขภาษีจริงที่น้อยกว่านั้นลงไปอีกนะครับโดยเฉพาะสินค้าในบางรายการอย่างผู้อุตสาหกรรมรถยนต์แบบนี้เป็นต้น ส่วนอินโดนะฮะบวก 0.25% ในช่วงเช้าวันนี้ฟิลิปปินส์ติดลบไป 0.6% แล้วก็เวียดนามนะครับบวกขึ้นมาได้ 0.54% วันนี้ก็โดยรวมๆนะครับส่วนใหญ่จะปรับตัวขึ้นมาตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรจะบวกต่อได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันเมื่อวานนี้ปิดไป 1,277 จุดนะครับ ขณะที่ประเด็นข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมนะครับวันนี้เขาพาดหัวอะไรกันบ้าง อย่าง CNBC ก็บอกว่าวันนี้หุ้นเอเชียฟื้นนะครับปรับตัวบวกหลังจากที่ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยหุ้นเทคเริ่มมีสัญญาณการฟื้นกลับนะครับถ้าไปดูพาดหัวหลักๆวันนี้ก็มีเรื่องของการประกาศตัวเลข GDP นะครับของออสเตรเลียนะครับก็ออกมาโต 1.8% นะครับก็จะเป็นพาดหัวที่หลาย สื่อนะครับมีการนำเสนอประเด็นนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไทยโดยตรงนะครับแต่ก็ถือว่าเศรษฐกิจของ ออสเตรเลียก็ยังพอไปได้ตัวเลขอาจจะไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะครับโตได้ 1.8% ส่วนเกาหลีใต้เองก็มีการ revise GDP นะครับก็โตได้สักประมาณ 1% กว่าๆในไตรมาสที่ 3 ด้วยเช่นกัน ส่วน Bitcoin นะครับก่อนหน้านี้ร่วงลงไปแรงเมื่อคืนก็ฟื้นกลับมาตอนนี้ก็กลับมายืนเหนือ 90,000 เหรียญแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่เขาพาดหัวข่าวกันในช่วง เช้าๆวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ทยอยไล่เรียงไปว่ามีประเด็นอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับอย่างทางฝั่งของ เกาหลีใต้นะครับก็มีการประกาศตัวเลข GDP ใหม่นะครับจากเดิมนะครับตัวเลขอยู่ที่ 1.7% ก็ขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น 1.8% แบบนี้เป็นต้น อีกหนึ่งพาดหัวข่าวที่น่าสนใจก็คือที่ทาง CNBC นะครับยังคงตั้งคำถามอยู่ว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ย ผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังนะครับหรือว่ายังคงแย่ได้ต่อมีการประกาศตัวเลขออกมานะครับว่ายอดของบ้านคงเหลือที่เกิดขึ้นในประเทศจีนคือที่ผ่านมานะครับช่วงที่เขาเติบโตเป็นอย่างมากโตเร็วๆเนี่ยเขาโตด้วยภาคอสังหาริมทรัพย์ก็มีการสร้างตึกสร้างบ้านสร้างคอนโดสร้างอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนั้น GDP ก็เติบโตกันอย่างมาก เพราะว่าเกิดการลงทุนกันมหาศาล แต่หลังจากนั้นนะฮะพวกบ้านเหล่านี้ขายไม่ค่อยออก คอนโดเหล่านี้ขายไม่ค่อยออกนะครับพอขายไม่ออกเนี่ยฐานะการเงินของบรรดาผู้ผลิต ผู้ก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยก็มีปัญหา แล้วก็เกิดเรื่องของการเบี้ยวหนี้กันต้องยืดระยะเวลาการชำระคืนหนี้หุ้นกู้นะครับก็มีปัญหาไปแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ กระทบกับ เศรษฐกิจของจีนอย่างมากเลย จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับมีการ เปิดเผยออกมาว่ายอดคงค้างหรือว่าบ้านที่สร้างแล้วยังขายไม่ออกเนี่ย จำนวนเนี่ยยังมีอีกมหาศาลนะครับซึ่งเขาบอกว่าพื้นที่ ที่เหลืออยู่นะครับสมมุติว่านับกันเป็นตารางเมตรเนี่ยเขาบอกว่าบ้านในจีนที่สร้างแล้วและยังขายไม่ออกเนี่ย มีขนาดรวมกันนะครับมากกว่าพื้นที่ของสิงคโปร์ทั้งเกาะซะด้วยซ้ำก็คือยังมีบ้านอีกเยอะแยะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับพวกบรรดา top 100 developer คือยิ่งเป็นรายใหญ่เท่าไหร่เนี่ยยิ่งเหลือบ้านขายไม่ออกเยอะนะครับพอขายไม่ออกเยอะราคาบ้านก็ตกนะครับพอราคาบ้านตกเนี่ย สินทรัพย์ของคนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือบ้านนี่แหละนะครับเวลาเราซื้อบ้านเราก็คาดหวังว่ามูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับพอเพิ่มขึ้นเราก็ถือว่ามีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นคนก็จะมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยเพราะว่ารวมๆเราถือว่าเรามีทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแต่ตอนนี้มันกลับทางกันบ้านมีแต่ราคาลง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 นะครับพอลงแล้วคนก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีเงินน้อยลงฉัน ร่ำรวยน้อยลงนะครับเขาก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายตอนนี้คนจีนเนี่ยนะครับมีการระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเยอะแล้วมันก็เป็นผลกระทบลูกโซ่ไปจากภาคอสังหาริมทรัพย์ก็มากระทบกับเรื่องของการค้าการขายนะครับการใช้จ่ายของผู้บริโภคมันก็หดตัวลงไปมันก็เป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้นซึ่งทางฝั่งของ CNBC เองนะครับก็มองว่าณตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดต่ำสุดของตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนซะด้วยซ้ำนะครับราคาบ้านยังมีโอกาสที่จะลงได้ต่อตราบใดที่บ้านเหลือขายเนี่ยมันยังมีอยู่เยอะขนาดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันที่ โน้ตเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ลงทุนในจีนเขาก็ยังมีปัญหาที่แก้ไม่ตกมาหลายปีแล้วนะครับพยายามจะแก้พยายามจะออกโครงการต่างๆเนี่ยแต่ปัญหาเรื่องบ้านก็ยังไม่จบนะครับเพราะที่ผ่านมา สร้างมาเยอะเกินความต้องการไปเยอะมากนะครับเหมือนกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่ผลิตสินค้าออกมาเนี่ย คน ถึงขนาดพูดกันว่าต่อให้จีนเนี่ยขายสินค้าที่ผลิตออกมานะครับที่ผลิตออกมาเยอะมากๆเนี่ยขายให้กับคนทั้งโลกเนี่ยสินค้ายังเหลืออยู่เลยคือยังขายไม่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผลิตออกมาเยอะเกินความต้องการมากขนาดนี้เนี่ย มันก็แปลว่าเขาต้องเอามาทุ่มตลาดเอามาเทขายในราคาถูกๆแล้วประเทศอื่นก็ปั่นป่วนไปหมดบ้านเราเองก็โดนผลกระทบเรื่องนี้ไปเยอะนะครับ นี่ก็คือข่าวที่นำมาฝากกันในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่รายการช่วง 10 โมงครับ SET Navigator นะครับผมและทีมงานเตรียมเนื้อหาอะไรมาฝากกันบ้างไปดู Highlight กันก่อนครับ รัฐมนตรีคลังนะครับมีการ คาดการณ์นะครับว่า GDP ไตรมาส 4 นะครับจะโตได้ 0.6% หลังจากน้ำท่วม แล้วก็มีประเด็นเรื่อง Quick Big Win นะครับช่วยหนุน มีประเด็นเรื่อง 6 คำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนในปีหน้านะครับมีอะไรบ้าง Thai Market Insight คุยกับนักวิเคราะห์เช่นเคยนะครับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี Stock of the Day หยิบตัว SFLEX มาคุยกัน แล้วก็ DR Zooom in วันนี้นะครับ คุยหุ้นจีน หุ้นเทคที่ปรับฐานลงมาเยอะเป็นโอกาสลงทุนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคุยตัว Xiaomi กัน ทั้งหมดนี้กลับมาติดตามกันได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 โมงตรงกับรายการ SET Navigator ครับ